โอ้ยบรรยากาศช่องตาอูครับ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใด ตอนนี้ก็สี่โมงกว่า ก็ ก่อนจะข้ามไป ก็ต้องมาลงชื่อก่อนครับลงมาลงชื่ออยู่จุดนี้ครับ แต่ก่อนบ่เคยได้ลงชื่อครับทุกมื้อได้ลงชื่อครับเด้อ สินค้า สองครับ สินค้านำเข้าครับ บักม่วงอะโวคาโดฟักแม้วแต่ก่อนก็เอาข้ามได้คุมื้อเอาข้ามบ่ได้เด้อครับเด้อ คันตอนใดจะเอาข้ามได้บ่ได้ก็ถามเจ้าหน้าที่เพิ่นครับ เอาข้ามได้ส่ำใดบ่ข้ามได้ส่ำใดครับ ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยครับแต่ก่อนเอาข้ามได้คุมื้อเอาข้ามบ่ได้ครับ ลงชื่อก่อนข้ามครับ ข้ามมาแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเป็น สามล้อหรือว่า ซาเล้งครับให้บริการ ใครอยากจะขี่ ก็ขี่ครับบ่อยากขี่ก็ย่างอย่างเดียวครับ คนละสิบบาทครับนี่ถ้าไป ถ้าย่างก็ประมาณสัก ร้อยเมตรถึงสองร้อยเมตรเนี่ยครับประมาณ บ่ครับ สุ่มทางนี้สุ่มกินอาหารป่าครับ เป็นเสียงหน่อยก็เจาะกระเจะนะ โอ้ของของ อ๋อ เอิ้นเอา โอ้ ไม้อ้อยไฟ โอ้ยกลับมาแล้วมาซื้อ ของนำผู้สาวเนี่ย เนี่ยวะ กลับมามาซื้อของใส่ผู้สาวเนี่ย บรรยากาศช่องตาอูครับ ข้ามทางอำเภอบุณฑริก ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งเมืองสุขุมา แขวงจำปาสักสปป.ลาวครับ ตลาดเปิดทุกมื้อวันจันทร์วันพุธ
สบายดีจ้า
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ก่อนแล้วสัมผัสก่อนที่ไหน
เปิดทุกมื้อวันจันทร์วันพุธ วันศุกร์ครับ ด้านเปิดแปดโมง ปิดสิบห้านาฬิกาหรือว่าสามโมงแลงครับ มื้อนี้คนเป็น คือจังสิน้อยๆครับ ส่วนมากก็จะขายเครื่องจักสานครับ เสื้อผ้า ของทุกสิ่งทุกอย่างครับ มาฮอดตลาดนี่พ่อยังพี่น้อง ย่านแต่เหยียบขี้งัวเท่านั้น โอ้มาสิ ของ ลมหนาวมาแล้วครับ ลมหนาวมาแล้ว
เออ เออเที่ยวนากันเที่ยวนี้เอาล่ะ
ของยุคใหม่เด้อ ของยุคใหม่ครับ เป็นพลาสติก เบิ่งเครื่องจักสานครับ กระตา มีราคาบอกผมเจ็ดสิบ ห้าสิบ สามสิบห้า เป็นบาทเด้อครับบ่แม่นกีบ เพราะว่าเพิ่นซื้อขายเงินบาททางนี้ ซื้อขายเงินบาทครับ กีบก็เอา เงินกีบก็เอา โอ้ยมาฮอดนี่คือแดดแฮงแท้ พู้น ผู้สาวขาย ขายของทางช่องตาอูครับ ซอยจุ๋ม น่ะ เพิ่นเอิ้นพี่น้องนะครับถ้าผมเอิ้นพี่น้องนะ
เพราะว่าเขากินหลายอย่างมัน
อืม อืม ซื้อหน้าไฟไปแต่ลาวพี่บ่ เฮ้ย
เอายังเด้อจ้ากระเทียม
ถ้าพี่ก็เป็นหม้องครับหม้องหม้อง มื้อนี้บ่ค่อยคึกคักเว้ยมัน เป็นเงียบๆครับ เกาลัดบ่ กินอยู่นี่ได้แต่ว่าเอาข้ามบ่ได้ กินอยู่นี่ได้อยู่นี่แต่ว่าเอาข้ามบ่ได้ เออ เขาบ่ให้เอาข้ามเด้ หลายอย่างเขาบ่ให้เอาข้าม หลายอย่างที่เขาบ่ให้เอาข้าม ที่ได้กบ
ขายมาแล้ว
ที่ได้กบเห็นบ่ อาหารตามฤดูกาลกบช่วงนี้
มีแต่กบที่ซื้อกบที่ซอย
เอียน เอียน เจ้าหยังเอาเอียนบ่
หอยหน้าด้วยจ้า
เจ้ามา ร้อยห้าสิบราคาเดียว ราคาเดียวราคาเดียวร้อยห้าสิบ เอียนร้อยห้าสิบ
กบโลละแปดสิบบาทไอ้มามามาเหลือกเอา
โอ้ยสิหลายเลย กบไต่หรือกบเบ็ดนี่
กบกบไต่จะไอ้ช่วงนี้กบลงห้องแล้ว
บ่
แม่นกบเขาปักละเด้
เอาไปเฮ็ดตัว ปลาไหล
เอาจากโลกไง สองบ่
โลเดียว
โอ้บักหอยหอยขี้กระต่าย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทบ่คือหอยคล้ายๆกับ
โป่งก่อย
<laughs> กบแปดสิบบาทราคาเดียวเลย โอ้สผีมีแต่กบบ่โหลด
นี่แต่กบกบบ่ได้ขายเนี่ย
ถ้าผีไม่ได้ไม่ขากบไปตอนนี้ เป็นจังไหนเอากบขึ้นหลาย
เอียนครับเอียนแปดสิบบาทจ้าเอาบ่เอียนเอียนไอ้
ฮะ
โลจักบาทเดียน
ขาเอียนโลร้อยห้าสิบจ้า
โลละห้าสิบคือกันราคาเดียวกันหมดเลยแทน
แม่นเอาบ่น้องสิลดให้มามาเอาน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน ไอ้เพิ่นรอเอาก่อนจักบาทก่อนเพิ่นว่า รอกับเบิดแล้วมื้อนี้ตลาดบ่หลายเท่าคุมื้อ แถวก่อนมาวันจันทร์เต็มเบิดตลาดแถวนี้ ถ้านี่ก็กบคือกัน มื้อนี้ตลาดน้อยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่เงียบเลย
เออแถวก่อนแถวนี้ตลาดเต็มเบิดเลยแถวนี้นี่ก็เอียนโอ้ย โอ้ยเอาพริกเป็นสอบเป็นสอบอยู่บัด
มามาซื้อกบ
โอ้ มันจะกบเบิดนะครับทางนี้ ตลาดบ่หลาย ถ้าก็เอิ้นเอากบแล้วทั้งผลถ้าผลเกิดเอากบแล้วครับทั้งผล ไปเบิ่งกบอยู่ก่อน <laughs> ผล นี่ก็เอากบนี่แต่เพื่อนที่ผู้เอิ้นเอากบเว้ยนี่ก็กบบ่นี่
กบ
นี่แต่ผู้เอิ้นเอากบว่ะโอ้ย เอามาจากไหนหลายแท้ กำลังพอดี
ที่รอบ่มี
อ่า จะลอยอยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนจะลอยอยู่ไหนแล้ววะ มีหอดบ่ห้อยจูบบ่ห้อยจูบก็มี
กบหน้าได้ใหญ่เอาบ่กบ
เอาเอียนโลนึง เอาเอียนโลนึงบ่ครับ
โอ้ยเอื้อยน้องคน
เดี๋ยวโลละบาทนะ
ร้อยห้าครับ
ร้อยห้า
ขายบ่ค่อยได้มานั่งย่อยดอกปกติก็ส่งตลอดนี่ ลูกค้าที่ว่าเขาเคยมาเอา ลูกค้าเขาก็เลยว่าเขาลงมา
ว้าว กบตรงนี้อาหารตามฤดูกาลส่งตู้กบครับกบหลายกว่าหมู่ ไปทางใดก็เอิ้นเอาแต่กบ
นี่บ่คะ ต้องเก่าสิบบาท แม่กับแม่หอม
หอยจูบหรือว่าหอยขม อ้าถ้าผิดเป็นกระตากระตาเป็นเข่งเลย เช่สองเข่ง เอาไปใส่ขึ้นหลาย หอยขี่กระต่าย
แม่
คือใส่หอยเชอรี่
แปดสิบบาทได้นี่แพงแล้วนี่เกือบเป็นโล
บ่ หอยขี่กระต่าย
แม่น ใส่จังโลบ่จ้า แต่ว่าเขาเพื่อรับ เอื้อยเบาความซื้อร้อยทั้งร้อยคนนั้นมาของถูกมันก็เฮ็ดตามระบบนั้นไหน บ่แม่นว่า แต่ขาไปขีดนึงน่ะก็แม่นแล้วแม่นบ่ อันลังลัง
กระเทียมกับ
บางคนโอ้ยร้านนี้ขายแพงนะ
หอมหัวใหญ่ กิโลละสามสิบบาท
ที่จริงแล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นได้ถือ
ทางผมก็จะลงไป เมืองสุขุมาครับสปป.ลาว
หอยหน้าหอยหน้าเด้อจ้า
ตลาดกับของจะบ่หลายไปเลยครับ มื้อนี้คนบ่หลาย
พ่อใหญ่แล้ว
หอยเดือหอยหอมมัน
ลาหาอยู่รถบอกแล้วเด้อแล้วยางขึ้นมามันกด ยางรอ
แก้วอุดรการประมงจำหน่ายแห ข่ายจับปลา <laughs> ม่องม่องครับ หน้านี้ก็สิบ่มีอะไรจับละ กรุบก็มีเลย มันนี้วันจันทร์ครับคนบ่ค่อยหลายนี่ขนาดช่วง จะกลับแล้วครับ ของยุคใหม่ครับ เป็นคือกระตารถมอไซค์ข้างใน เป็นเหล็ก หุ้มพลาสติก มีของแปลกๆหลายครับแล้วก็ ใช่ไหมล่ะมันก็คือตลาดบ้านเฮาทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่ว่า มันจะแตกต่างอยู่ที่บรรยากาศหรือว่า จะซื้อหยังก็ ถามโดยความพึงพอใจของเราว่าเราสิซื้อหยังครับ ว่าเราต้องการอีหยัง ตามความพึงพอใจของเรา จะซื้อหยังครับก็ แตกต่างกันอยู่ที่บรรยากาศครับแต่ว่าขายสิ่งขายของก็คล้ายๆกัน วัตถุทุกอย่างครับ คล้ายๆกับบ้านเฮาครับ แตกต่างกันอยู่ที่บรรยากาศคือว่านะ สำหรับใครอยากเอาเครื่องจักสานก็หลายครับ เครื่องจักสาน ฮะ โอ้ยของ
สบายดีจ้าซอกหยังเนี่ยซอกมันมีซอกมาเนี่ย นี่เนาะขายเข้ามาสองคนเนาะตอนนี้พี่ตอนนี้คน
โอ้ จะมา
เนาะการขายดีเนาะฝากฝากฝากเบิ่งก่อนจิฝากให้เขาติดตามสาระเนาะนะสาระนี่ก็คนติดตามก็ได้กันเนาะคนเขาเบิ่งประมาณหกเจ็ดหมื่นคนเนาะเขาเบิ่งแต่ละคลิปว่าซั่นซะ
ใส่เลื่อนหน้าเพจลงมาเบิ่ง เลื่อนหน้าเพจลงมาก่อนเลื่อนหน้าเพจลงมา
หน้าเพจนี่บ่นี่เนาะจะเป็นตัวภาษาลาวด้วยจ้าเลือสาวรานจ้าภาษาลาวเลยจ้านี่เนาะคนเขาติดตามไลน์เนาะฝากให้ด้วยค่ะฝากอุดหนุนนำกันมันหาจะได้เงินในอากาศค่ะว่า
เออ
ฟอดแดะ
ใส่แบบอ่อน
เด้แบบออนแซ่บ
อ่อนแก
ข่อย คือเห็นเจ้าแทบทุกทุกนัดนะ
ไปมาด้วย
มาประจำดีเขามาขายประจำผู้บริษัทถวยหาทิปให้แล้วสิแถมให้น้ำเลย
เอาสี่สิบ เนี่ยสามถ้วยสี่สิบบ่ เอาสามถ้วยห้าสิบกว่าสามถ้วยห้าสิบก่อน
จ้า
ข่อยก็เห็นมันเจ้าแทบทุกนัดเลย มาอะไรก็ได้ มาทุกนัดอยู่บ่นี่
แม่นมาประจำมาตัวนี้แถมให้ด้วยจ้ะให้พิเศษนะ ขอบคุณหลายๆจ้า
โอ้ย
จะสี่แหละข่อยก็เบื่อข่อยซ้อโคตร
คัก บ่
เวลาหักกันกับจะสี่เวลาซกกันเด้อ
ขายข้าวเมาเท่าไดจ้า
บ่
ตัวละเก้าบาทสามถ้วยร้อย
กิโลหนึ่งร้อยเศร้าจ้าถ้วยละเศร้าสามถ้วยห้าสิบยา
นี่ยังนี่มากยังนี่
มาอันนั้นมาค้ามปลอมบ้านเฮาเอิ้นมาค้ามปลอมแต่ว่าประเทศไทยเอิ้นมาอีสัง
มาคือกัน
ค้ามปลอมคือกันบ่
แม่น
นอกข่อยได้คิดว่ามะม่วงเพชรมาแม่นบ่
จ้ากระเป๋าเซฟด้วยจ้า
หมอ โอ้ย เจหลานครับเจหลานคนสวยครับ
เจราดค่ะพี่บ่า
เจหลานคนสวยแห่งดอนตลาดครับ
คนงามตระกูลเขตจำปาสักนี่มีแต่งามกูโมเบอร์หนึ่ง
โอ้ ย เบิดเขตอำเภอ
ไปประกวดนางงามได้ที่หนึ่งพี่น้อง
เบิดเขตจะจำปาสักเรางามกว่าหมู่เราว่ะ
เออบ่ว่ายางผู้เดียว
บ่โอ้ยเบิด
พันยางลอยคนสิตกอยู่ระดับลอยผู้เดียวคอยบา
ได้ระบ่ผัวได้ระบ่
โอ้ยแต่แต่ไปซ่าสามสิบผัวเดี๋ยวบ่อยากสิขี่โม่ซื่อๆดอก
แล้วสิหาผู้บ่าวไทยให้อาอยู่บ่
บ่บ่บ่เอาหรอกขอญาตขอญาตเขาตีเขาขาขอย
บ่บ่เอาบ่